สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ กับสินเชื่อสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินนะครับที่ จะเปิดให้ลงทะเบียนกันไปแล้วนะครับก็มีทั้งคนผ่านและไม่ผ่านนะครับสำหรับคนที่ไม่ผ่านก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เมื่อธนาคารออมสินนะครับมีสินเชื่อให้กู้เพิ่มนะครับดอกเบี้ยก็น้อยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยกู้นะครับธนาคารออมสินก็ได้ปรับหลักเกณฑ์ใหม่ให้สามารถยื่นกู้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมในรายละเอียดกันนะครับว่าจะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับและลูกค้าใหม่เริ่มกู้ได้วันไหนนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับเผยยอดผู้กู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดช่วยรายย่อยนะครับอนุมัติสินเชื่อแล้วกว่า สี่จุดสาม แสนรายนะครับเตรียมขยายผู้ใช้ไมโม่รายใหม่ยื่นกู้ได้นะครับ นายวิทัยรัตนกรนะครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ความคืบหน้านะครับการปล่อยสินเชื่อตามมาตรการสินเชื่อกู้ภัยโควิด วงเงินโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับที่ผ่านมามีประชาชนให้ความสนใจยื่นกู้เป็นจำนวนมาก โดยธนาคารนะครับได้อนุมัติสินเชื่อให้แก่ลูกค้าแล้วเป็นจำนวนกว่า สี่แสนสามหมื่น รายนะครับ ทั้งนี้ร้อยละเก้าสิบห้าของจำนวนที่อนุมัติดังกล่าวเป็นการอนุมัติโดยเกณฑ์ผ่อนปลนนะครับซึ่งไม่สามารถอนุมัติสินเชื่อได้ในกรณีปกติจึงต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนธนาคารในการจัดทำมาตรการครั้งนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะครับกล่าวคือไม่ผ่านเกณฑ์ผ่อนปลนนั้นนะครับสาเหตุหลักเกิดจาก ผลการประเมินความเสี่ยงโดยหน่วยงานภายนอกนะครับได้คะแนนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาทั้งนี้หากลูกค้ายังมีความจำเป็นที่ต้องการใช้สินเชื่อนะครับ อาจเลือกใช้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ที่ปัจจุบันธนาคารออมสินร่วมกับบริษัทนะครับเงินสดทันใจจำกัดลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เหลือเพียง ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิดไม่มากนักนะครับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอสินเชื่อนี้ได้ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ที่ธนาคารออมสิน ห้าร้อยห้าสิบ สาขานะครับ และสำหรับสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะครับธนาคารออมสินได้ปรับหลักเกณฑ์ของมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดโดยให้ผู้ที่เปิดใช้นะครับแอป MyMo ก่อนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้ ห้าหกสี่ สามารถกดลงทะเบียนยื่นขอกู้ได้นะครับตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับจากเดิมนะครับที่กำหนดไว้เป็นก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เพื่อขยายขอบเขตความช่วยเหลือนะครับครอบคลุมประชาชนที่ต้องการการเข้าถึงสินเชื่อนี้ให้มากขึ้นนะครับทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์ขอกู้นะครับจะต้องมีคุณคุณสมบัติเบื้องต้นคือ มีสัญชาติไทยนะครับอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับและไม่เป็นเกษตรกรหรือข้าราชการนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐนะครับ โดยธนาคารนะครับจะเปิดให้ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดได้ทางแอป MyMo จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับหรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการนะครับก็จะสรุปอีกครั้งดังนี้นะครับสำหรับสินเชื่อที่จะให้กู้ใหม่นะครับของออมสินก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับดอกเบี้ยก็ไม่ถึงห้าสิบสตางค์นะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เงิน และสำหรับคนที่ยังไม่เคยกู้นะครับธนาคารออมสินก็ได้ปรับหลักเกณฑ์ใหม่นะครับโดยผู้ที่เปิดใช้งานก่อนหนึ่งมิถุนายนนี้นะครับสามารถยื่นกู้ได้นะครับจากแต่ก่อนต้องมีแอปก่อนหนึ่งพฤษภาคมเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับและหากมีความคืบหน้านะครับทางช่องก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ